สวัสดีค่ะ episode นี้แอดวานมีซีรีส์ใหม่ล่าสุดเรื่อง Bright as the Moon นะคะ มาฝากทุกท่านที่สนใจก็เริ่มกันด้วยตอนที่ 1 ค่ะ ก็คือเรื่องนี้ในขณะที่แอดวานอัปโหลดขึ้น YouTube ยังไม่มีซับไทยแล้วก็พากย์ไทยเข้ามา ให้พี่น้องชาวไทยได้ดูกันนะคะ ยังไงก็ฟังกันเพลินๆไปก่อนเรื่องนี้เข้มข้นอยู่นะสนุกค่ะ ก็เริ่มตอนที่ 1 ด้วยฉากในยุคปัจจุบันนะคะ นักเขียนนิยายออนไลน์ชื่อว่าหลี่วิน เธอกำลังแต่งเรื่องใหม่ที่ชื่อว่า General Bachelor Guide ค่ะ ซึ่งแฟนนิยายต่างก็ไล่ล่ารออ่านเรื่องนี้กันอย่างมากเลย นิยายเรื่องนี้ได้รับการตอบรับอย่างมาก บรรณาธิการหลี่นะคะ ก็ ของเว็บไซต์นิยายออนไลน์เนี่ยได้โทรหาหลี่วิน แล้วก็บอกเธอว่ามู่เสี่ยวฉีเศรษฐีหนุ่มที่ร่ำรวยมาก ได้เสนอราคาที่สูงมากสำหรับซื้อลิขสิทธิ์นิยายเรื่องนี้จากผู้แต่ง แต่ว่าหลี่วินนะคะ เธอก็ไม่สนใจค่ะ ทีนี้ภาพก็ตัดมาที่มู่เสี่ยวฉีนะคะ เขาเป็นประธานกลุ่มพัฒนาโครงการสำหรับสร้างฐานภาพยนตร์แล้วก็โทรทัศน์ค่ะ ซึ่งหน้าตาเขาก็เหมือนกับพระเอกในยุคโบราณเลยนะคะ มู่เสี่ยวฉีเนี่ย ซึ่งเขาพัฒนาโปรเจกต์สำหรับสร้างโครงการให้วงการภาพยนตร์แล้วก็โทรทัศน์แข็งแรง แต่ตอนนี้นะคะ มู่เสี่ยวฉีเนี่ยได้เกิดความขัดแย้งกับพ่อของเขาค่ะทำให้มิสเตอร์มู่นะคะระงับเงินแล้วก็บัตรเครดิตของมู่เสี่ยวฉีทั้งหมดเอาไว้ ซึ่งมู่เสี่ยวฉีเนี่ยก็ได้พบว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเขาอยู่ในตอนนี้มันช่างเหมือนกับนิยายที่ถูกเขียนไว้อะค่ะ คือเรื่องที่นางเอกเขียนไว้คือเหมือนกันเป๊ะเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยเขาจึงให้ผู้ช่วยเขาไปดักจับตัวของหลี่วินนางเอกมาค่ะ แล้วก็บังคับนะคะ ให้เธอลบเรื่องราวในนิยายที่เธอเขียนซะแต่ก็แน่นอนว่าหลี่วินนะคะ เธอทุ่มเทแรงกายแรงใจ และเวลาในการเขียนเรื่องนี้มาค่ะ เธอก็เถียงไปนะคะ ว่าเธอจะลบได้ยังไง มันเป็นความอุตสาหะของเธอนะคะ เธอก็ปฏิเสธไปค่ะ ในระหว่างการโต้แย้งนั่นเอง มู่เสี่ยวฉีก็เข้าไปจับตัวหลี่วินมาจูบเลยนะคะ แล้วก็อาศัยช่วงเวลาที่หลี่วินน่ะกำลังตะลึงอยู่ค่ะ กด delete ค่ะ กดลบไฟล์นิยายออกจากโลกออนไลน์ไปเลยนะคะ <laughs> ดังนั้นค่ะ หลังจากที่เธอกลับมาที่บ้านนะคะ เธอก็เลยแบบโอ้โหโกรธนะคะ ในวันรุ่งขึ้นเนี่ย ด้วยความโกรธค่ะ หลี่วินนางเอกก็เลยตัดสินใจเขียนตัวเอกลงไปในนิยายใหม่นะคะ แต่ทันใดนั้นเองค่ะ มู่เสี่ยวฉีก็ยังส่งคนมาตามราวีเธอถึงที่บ้านเลยนะคะ แต่เธอก็คือกลัวค่ะ กลัวว่าจะเกิดอันตรายก็เลยรีบวิ่งหนีขึ้นไปบนชั้นดาดฟ้า ทีนี้หลี่วินนะคะ นางเอกเธอก็สวดอ้อนวอนต่อสวรรค์ค่ะ ต่อฟ้าขอร้อง ไม่ให้เธอถูกคนของมู่เสี่ยวฉีจับตัวไป พอสิ้นคำพูดของหลี่วินนะคะ เธอก็รู้สึกเวียนหัวทันทีค่ะ ก่อนที่เธอจะล้มลงในอาการโคม่านอนแผ่ไปเลยนะคะ บนพื้น เธอมองฟ้าและเห็นท้องฟ้าที่สดใสค่อยๆเปลี่ยนไปเป็นปกคลุมด้วยเมฆสีดำในทันที หลังจากนั้นในความฝันค่ะ หลี่วินก็รู้สึกว่าเธออยู่ในความฝันนะคะ ซึ่งเธอกำลังจับดาบที่มีแสงไฟลุกโชนอยู่ในมือเธอ จนตกใจตื่นขึ้นมาค่ะ หลังจากลืมตาฟื้นขึ้นมาเนี่ย หลี่วินเธอก็พบว่าเธออยู่ในชุดเครื่องแต่งกายโบราณ เธอก็ถอนหายใจเพราะไม่แน่ใจว่าเธอยังอยู่ในความฝันหรือว่าเธอตื่นขึ้นมาแล้ว ทันใดนั้นเองก็มีสาวใช้คนหนึ่งค่ะ เธอก็บอกว่าเธอชื่อฉายเหลียนเข้ามาในห้องนะคะ แล้วก็เรียกหลี่วินว่าคุณหนูค่ะ หลี่วินนะคะ เธอมีความทรงจำมาจากโลกปัจจุบันเธองงมากเลย แล้วก็ค่อยๆถามคนรับใช้ที่บอกว่าชื่อฉายเหลียนนะว่าเธอเป็นใคร จนได้ความว่าตอนนี้เป็นปีไท่สื่อที่ 19 และเธอก็คือวินเฉียนเย่นะคะจากเรื่องราวในประวัติศาสตร์นะคะ ที่เธอรู้ก็คือเป็นธิดาของอ๋องตำหนักเมคาค่ะ แล้วก็ท่านอ๋องผู้นี้เป็นท่านอ๋องที่ขี้ขลาดนะคะ แต่เย่อหยิ่งแล้วก็ไร้อนาคตนั่นเอง ซึ่งอินเฉียนเย่ก็คือว่าที่เจ้าสาวที่จะต้องถูกแต่งเข้าวังหลวงด้วย หลี่วินนะคะ เธอตกใจมากเลยค่ะ แล้วเธอก็เลยบอกกับชายเหลียนว่าเนี่ยตอนนี้เธอจำอะไรไม่ได้เลย นางความทรงจำแบบเสื่อมไปแล้วแต่งไม่ได้หรอกแต่อย่างไรก็ตามนะคะ มันตลกตรงที่ไม่มีใครเชื่อเธอเลยค่ะ เพราะว่า <laughs> ชายเหลียนนะคะ คนรับใช้ก็บอกว่าเอ้ยมุกเนี้ยท่านหญิงนะคะวินเชียนเย่ เนี่ยเคยโกหกทุกคนไว้แล้วว่าตัวเองความจำเสื่อมมาก่อนค่ะ ครั้งนี้จึงไม่มีใครเชื่อเลยนะคะรุยวินค่ะในร่างของวินเชียนเย่นะคะ ก็เลยรีบออกไปจาก ตำหนักเมคาทันทีเลยนะคะจากนั้นค่ะ ภาพก็ตัดมาที่องค์ชายสี่แห่งอาณาจักรนักปราชญ์สวรรค์นะคะ เย่ชิงหราน เขาได้รับการขนานนามว่าเป็นราชาปีศาจหุ่นซือที่มีชื่อเสียงค่ะ เขาดูแลเอาใจใส่ อิ่นเฉียนเย่นะคะ เป็นพิเศษเลย เป็นอย่างมากพูดง่ายๆ เย่ชิงหลานต้องการพาอิ่นเฉียนเย่นะคะ ออกจากตำหนักอ๋องอิ่นหรือว่าไอ้ตำหนักเมคานี่แหละค่ะ เพราะว่าเขาเชื่อว่าจะได้ขับไล่ความโชคร้ายให้ออกไปนะคะ เมื่อเย่ชิงหรานเนี่ยเห็นอิ่นเฉียนเย่เนี่ยเดินอยู่ในตลาดตามลำพังก็ตกใจค่ะ เพราะในบริเวณใกล้เคียงเนี่ยกำลังมีคดีไฟไหม้ที่หอนางโลมที่ผ่านมานะคะ เจ้าหน้าที่กำลังถือภาพวาดเป็นภาพเหมือนของอิ่นเฉียนเย่เลยค่ะ เพื่อสืบหาถามตัวมาเรื่อยๆตามถนนเลยนะคะ เพราะว่าเป็นผู้ต้องหานั่นเอง เมื่อเห็นเช่นนี้เย่ชิงหลานก็จึงรีบไปดึงตัวของอิ่นเฉียนเย่มาซ่อนเอาไว้ จากนั้นทั้งคู่ก็ได้ยินคนพูดถึงรถม้าโก้หรูที่เพิ่งขับผ่านมาทางนี้ เมื่อนางเอกมองเข้าไปก็เห็นว่าด้านในมีคนที่หน้าตาเหมือนกับมู่เสี่ยวฉีเลย นั่งอยู่ด้านใน ในขณะที่นางกำลังหนีการตามหาตัวของเจ้าหน้าที่ทางการนั้น นางก็ตัดสินใจวิ่งเข้าไปในรถม้าที่จอดอยู่ และได้พบกับคนที่หน้าเหมือนมู่เสี่ยวฉีใกล้ๆ ซึ่งตอนนี้เธอยังไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร ด้วยความโกรธที่ติดมาจากโลกปัจจุบันทำให้เธอก็ด่าผู้ชายคนนี้ไปว่า มู่เสี่ยวฉีคุณนี่มันเหมือนโรคระบาดจริงๆ เจออีกแล้วนะแต่ชายคนนั้นก็ไม่ได้สนใจกับพูดขึ้นว่าจะพานางเข้าวังหลวงไปพบฮ่องเต้ ซึ่งหลังจากที่ทั้งคู่เข้ามาถึงเขตวังหลวงแล้ว นางเอกก็นำเอาโทรศัพท์มือถือของเธอออกมา กะว่าเดี๋ยวจะใช้ถ่ายรูปฮ่องเต้และทุกคนที่นี่ แต่แล้วจังหวะที่นางเอกกำลังคิดแบบยิ้มๆนั้น ผู้ชายคนนั้นก็ใช้กำลังภายในโบกปัดมือถือของนางเอกลอยละลิ้วไปตกลงในอ่างน้ำทันที ชายผู้นี้บอกเธอว่าอาวุธทุกชนิดห้ามนำติดตัวเข้าไปเฝ้าฮ่องเต้ หลี่วินในร่างของวินเฉียนเย่อโมโหมากๆจับเสื้อของผู้ชายคนนี้ แต่ก็ถูกผู้ชายที่หน้าตาเหมือนมู่เสี่ยวฉีเนี่ยปัดสลัดมือของเธอออกจากเสื้อผ้าของเขา และบอกกับเธอว่าแม่นาง หญิงและชายควรอยู่ห่างกันอย่างน้อย3 เมตร นางเอกถึงกับมองบนเลยนะคะ จากนั้นภาพตัดเข้ามาในพระราชวังค่ะ หลี่วินในร่างของวินเฉียนเย่อนะคะ ก็นั่งคุกเข่าราบลงอยู่บนพื้น ต่อหน้าฮ่องเต้ค่ะ ท่านอ๋องนะคะ ก็คือรัชทายาทก็ได้ทูลฮ่องเต้ว่าวินเฉียนเย่อเนี่ยได้เผาหอหวังฉุน ก็ทำให้มีผู้คนเสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บจำนวนมาก นับไม่ถ้วนเลยเย่ชิงหลานนะคะ ได้ยินก็รีบออกมารับหน้าแทนค่ะ เพื่อช่วยพูดแก้ตัวให้อินเฉียนเย่อนั่นเอง แต่เมื่อหลี่วินได้ยินเนี่ย เธอก็อยากกลับไปโลกปัจจุบันมากค่ะ จึงคิดว่าเดี๋ยวหากนางสารภาพผิดนางจะต้องถูกประหารชีวิตใช่ไหม ความตายเท่านั้นที่จะสามารถพานางย้อนเวลากลับไปที่เดิมได้ดังนั้นหลี่วินในร่างของอินเฉียนเย่อค่ะ นางก็เลยรีบรับสารภาพผิดแล้วก็อ้อนวอนขอให้ฮ่องเต้ประทานโทษประหารชีวิตให้แก่นาง นางก็ยินดีมากที่จะรับโทษตายนะคะ เย่ชิงหรานได้ยินก็ตกใจมาก ส่วนหลงจิ้งค่ะชายที่หน้าตาเหมือนกับมู่เสี่ยวฉีนั้นก็เลิกคิ้วขึ้นมาด้วยความคิดไม่ถึงนั่นเองแต่เมื่อพระสนมนะคะที่เป็นท่านอาของนางเอกเนี่ยได้ยินก็รีบลุกขึ้นแล้วก็ทูลขอร้องฝ่าบาทได้โปรดไว้ชีวิตของอินเฉียนเย่หลานสาวของนางด้วยฮ่องเต้ได้ยินก็พูดขึ้นว่าอินเฉียนเย่นิสัยเสียเกินไปแล้วหลงจิ้งก็จึงกราบทูลฝ่าบาทว่าองค์หญิงอินเฉียนเย่เนี่ยกำลังพูดจาไร้สาระก็จึงได้สารภาพออกมาจริงๆแล้วอาจจะมีเหตุผลอื่นที่ซ่อนอยู่ โดยเหตุนี้ฮ่องเต้ก็จึงคิดไต่ตองแล้วก็ไม่สั่งประหารนางนะคะ แต่ก็สั่งให้อินเชียนเย่เนี่ยห้ามออกจากตำหนักเมคาของอ๋องอินเด็ดขาดเลย จากนั้นนะคะเมื่อออกมาจากหน้าพระพักตร์ฮ่องเต้กันแล้วเนี่ยเย่ชิงหรานค่ะจึงบอกแก่อิ่นเชียนเย่ว่าชายคนนั้นน่ะชื่อว่าหลงจิ้งนะเป็นบุตรชายคนโตของราชวังเลยราชวงศ์เป็นผู้ชายที่ดูอบอุ่นราวกับหยกแต่ว่าเขามีโรคประจำตัวเขาดูแลกิจการของวังหลวงเนื่องจากอาการเจ็บป่วยนี่แหละ แม้แต่ฮ่องเต้ยังต้องเกรงใจเขาเลยเพราะว่าเขามั่งคั่งมากก็คือความมั่งคั่งทั้งสามอยู่ในมือของเขาเลยนะ หลังจากที่เย่ชิงหรานมาส่งนางเอกนะคะอิ่นเชียนเย่กลับมาตำหนักเมคาของอ๋องอิ่นแล้วเนี่ยอิ่นเชียนเย่ก็ได้พบกับท่านปู่ของนางค่ะที่ต้องแกล้งป่วยเพื่อช่วยเหลือนางนะคะก็รอนางอยู่ที่บ้านนั่นเองแต่ว่าหลี่อิ่นในร่างของอิ่นเชียนเย่เนี่ยไม่รู้จักท่านปู่ของอิ่นเชียนเย่นะคะนางจึงไม่รู้ว่าจะไปต่ออย่างไรดีค่ะนอกจากแกล้งทำเป็นปวดศีรษะมากนะคะรีบขอตัวไปพักผ่อนก่อนจากนั้นเมื่ออยู่ในห้องพักตามลำพังกับชายเหลียนคนรับใช้แล้วเนี่ยนางก็จึงค่อยๆถามว่าท่านปู่เป็นอย่างไรนะคะเป็นคนยังไงบ้างชายเหลียนก็เลยเล่าให้นางฟังว่าท่านเหล่าเย่เนี่ยเป็นคนที่รักอิ่นเชียนเย่มากที่สุดเลย จากนั้นภาพตัดมาที่หลงจิ้งค่ะหลงจิ้งที่ตอนนี้เขาอยู่ในตำหนักอ๋องหลงนั่นเองนะคะหลงจิ้งกำลังนั่งมองภาพวาดภาพหนึ่งค่ะซึ่งพอกล้องแพนเข้ามาใกล้ๆนะคะพวกเราทุกคนจะเห็นว่าหลงจิ้งกำลังดูภาพวาดของอิ่นเชียนเย่นางเอกอยู่นั่นเองซึ่งทำให้เขาตกอยู่ในภวังค์ของความทรงจำเมื่อครั้งยังเป็นเด็ก ก็คือตอนนั้นน่ะหลงจิ้งหัวเราะเยาะที่อิ่นเชียนเย่ในตอนเด็กๆนะคะไม่มีหมึกมาด้วยค่ะก็ทำให้อินเชียนเย่ที่มีความแข็งแรงคือเป็นเด็กผู้หญิงที่ซนมากเนี่ยผลักเขาตกลงไปในสระน้ำทันทีแต่แล้วเมื่ออินเชียนเย่นะคะรู้ว่าหลงจิ้งว่ายน้ำไม่เป็นเนี่ยนางจึงกระโดดลงไปช่วยเขาขึ้นมาจากสระน้ำค่ะเมื่อเห็นว่าหลงจิ้งอยู่ในอาการโคม่านะคะสลบไปเนี่ยนางจึงจะช่วยผายปอดนะคะคือจะช่วยชีวิตนั่นแหละ แต่หลงจิ้งสำลักน้ำแล้วก็ฟื้นลืมตาขึ้นมาซะก่อนนะคะแล้วก็บอกกับอินเชียนเย่ว่าเขาไม่ต้องการความช่วยเหลือจากนางก็ทำให้อินเชียนเย่หงุดหงิดนะคะที่ช่วยแล้วก็ยังไม่ว่าดีอีกก็จึง เกิดการโต้เถียงกันขึ้นมาอีกค่ะเด็กชายหลงจิ้งกับเด็กหญิงอินเชียนเย่นะคะก็ฉุดกระชากกันไปมาก็ตกลงไปในสระน้ำด้วยกันทั้งคู่อีกครั้งหนึ่งนะคะจากนั้นภาพก็ตัดกลับมาที่หลงจิ้งที่นั่งอมยิ้มอยู่เมื่อนึกถึงเรื่องราวในอดีตน่นะคะจากฉากนี้พวกเราคนดูก็จะรู้ว่าอ้าวหลงจิ้งนะคะหลงรักอินเชียนเย่นางเอกมาตั้งแต่เด็กแล้วนะคะเอาละค่ะต่อมาก็ฉากก็ตัดมาที่หลี่วินในร่างของอินเชียนเย่นะคะที่ตอนนี้นางได้พบว่ามีหนังสือโบราณในตำหนักนะคะได้บันทึกเรื่องราวของการแยกร่างแล้วก็วิญญาณออกจากกันได้ค่ะดังนั้นเธอจึงต้องการจะแยกวิญญาณของเธอนะคะให้กลับไปสู่ห้วงเวลาปัจจุบันที่เป็นหลี่วินอยู่นั่นเองค่ะ ดังนั้นเธอจึงต้องหนีออกจากตำหนักเมคาอีกครั้งนะคะ ก็เดือดร้อนกันทุกคนค่ะ พวกคนใช้ก็ต้องมาแสดงตัวนะคะ แสดงละครหลอกว่ามาอยู่ในห้องขององค์หญิงแทนค่ะ ทีนี้เมื่อเธอออกไปได้แล้วนะคะ เธอก็ไปล่อสายฟ้าตามตำราเลยค่ะ โดยที่นางก็ได้ใช้กระทะเหล็กนะคะ มาครอบศีรษะไว้ฉากนี้ตลกมากนะคะ เอากระทะเหล็กมาครอบศีรษะไว้เพื่อล่อสายฟ้าให้ผ่าลงมาที่ตัวเธอค่ะ ในขณะที่ฝนฟ้าก็กำลังจะตกแล้วตามที่นางได้คาดการเอาไว้นะคะ ฟ้าก็ผ่าลงมาจริงๆนะคะ แต่ว่าไม่ได้ผ่าตรงมาที่ตัวเธอค่ะ ผ่ามาตรงด้านข้างตลอดเลยนะคะ ไม่ได้ตรงที่ตัวเธอเลย ดังนั้นหลี่อินในร่างของอินเชียนเย่ก็จึงต้องวิ่งไล่นะคะ เข้าหาสายฟ้าไปมาอยู่คนเดียว เพื่อล่อให้ฟ้าผ่านะคะ ฉากนี้ตลกมากๆเลยค่ะ นี่จบตอนที่1แล้วนะคะ ตอนที่1ถือว่าสนุกแล้วก็น่าสนใจดี แต่ว่านางเอกกรี๊ดกราดมากไปนิดนะคะ เสียงแหลมแหลม เดี๋ยวเราไปต่อกันตอนที่2นะคะ ก็คือลุ้นกันว่าฟ้าจะผ่าลงมาที่ศีรษะของนางเอกที่ครอบกระทะเหล็กไว้หรือเปล่านะคะ รักษาสุขภาพกันทุกคนค่ะ
นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องหวาน Sugar Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ